สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่าน วันนี้วันอาทิตย์ที่ 14 เดือนพฤษภาคม 2566 มาวิเคราะห์บอลกับผมอำพลคนดูบอล วันนี้มีฟุตบอล 5 ลีกใหญ่ยุโรปครับ เตะกันเหมือนเดิมครับ มีพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตะกัน 3 คู่ บุนเดสลีกาเยอรมันเตะกัน 2 คู่ กัลโช่ซีเรียอาอิตาลีเตะกัน 5 คู่ ลาลิกาสเปนเตะกัน 4 คู่ และก็ลีกเอิงฝรั่งเศสครับ เตะกันทั้งหมด 7 คู่ วันนี้ผมได้คัดเอาทีเด็ดมาให้เน้นๆครับ 1 คู่อีกเช่นเคยครับ เป็นคู่นี้เลยครับ อาร์เซนอลครับจะเปิดบ้านเจอกับไบรตัน จะเตะกันเวลาประมาณ 4 ทุ่มครึ่งครับ ตามเวลาบ้านเรา อาร์เซนอลต้องการ 3 แต้มครับเพื่อลุ้นแชมป์ ส่วนไบรตันก็ต้องการ 3 แต้มเพื่อพื้นที่ฟุตบอลยุโรป ก่อนเราจะไปวิเคราะห์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดทีเด็ด และเป็นกำลังใจให้ผมอำพลคนดูบอลด้วยนะครับ เราไปดูสถิติที่น่าสนใจของทั้ง 2 ทีมกันก่อน อาร์เซนอลอันดับที่ 2 ในตารางครับ เล่นเป็นเจ้าบ้านไปทั้งหมด 17 นัด ชนะไป 13 เสมอ 3 แพ้ไป 1 ได้ 48 เสียไป 22 ส่วนไบรตันครับ ทีมอันดับ 7 ในตาราง เล่นเป็นทีมเยือนทั้งหมด 16 นัด ชนะ 7 เสมอ 4 แพ้ไป 5 ได้ 30 เสียไป 26 ผลงาน Head to Head ที่เจอกันมา 10 นัดหลังสุดครับ เป็นอาร์เซนอลชนะไป 3 ไบรตันชนะไป 4 แล้วก็เสมอกันไป 3 ครับ นัดล่าสุดเนี่ย ไบรตันเปิดบ้านแพ้กับอาร์เซนอลไป 4-2 10 นัดหลังสุดที่เจอกันมาอาร์เซนอลทำเงินไปได้แค่ 3 ครั้งนะครับ แล้วก็แพ้ไปถึง 7 ครั้ง มาดูผลงานส่วนตัวของอาร์เซนอลกันบ้างครับ 10 นัดหลังสุดชนะไป 5 เสมอ 4 แพ้ไป 1 นัดล่าสุดเนี่ยไปเยือนนิวคาสเซิลครับ ชนะมาได้ 2-0 นัดก่อนหน้าก็เปิดบ้านเอาชนะเชลซีไปได้ครับ 3-1 10 นัดหลังสุดของอาร์เซนอลครับทำเงินไปได้ 5 ครับ เจ๊าไป 1 ครับ เสียไป 4 ผลงานที่เล่นเป็นเจ้าบ้านครับ 10 นัดหลังสุดครับ ชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ไป 1 ผลงานที่เล่นเป็นเจ้าบ้านเนี่ยทำเงินไปได้ 5 ครับ เสียไป 5 มาดูทางฝั่งของไบรตันกันบ้างครับ 10 นัดหลังสุดครับ ชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ไป 3 นัดล่าสุดครับ เปิดบ้านแพ้กับเอเวอร์ตันทีมท้ายตารางไป 5-1 เลยนะครับ เละเทะเลยครับ นัดนี้ นัดก่อนหน้าครับ เปิดบ้านเอาชนะแมนยูไปได้ครับ 1-0 10 นัดหลังสุดของไบรตันครับ ที่ทำเงินได้ 5 นัดครับ เจ๊าไป 1 เสียไป 4 ผลงานเล่นเป็นทีมเยือนทั้งหมด 8 นัดนะครับ ชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ไป 2 นัดล่าสุดไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ ทีมท้ายตารางเหมือนกันครับ แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ไป 3-1 ครับ ผลงานเล่นเป็นทีมเยือนครับทำเงินไปได้ 2 ครับ เจ๊าไป 1 ครับ เสียไป 5 เราไปดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้ง 2 ทีมกันก่อนนะครับ อาร์เซนอลเจ้าบ้านครับใช้ประตูเป็นอารอนแรมเดลครับ กองหลังเป็นมากันเยนครับยืนคู่กับกีวีออครับแบ็กซ้ายเป็นเคอรันเทนี่ครับ แบ็กขวาเป็นเบนไวท์ กองกลาง3ตัวมี ชาก้าครับจอร์จินโญ่แล้วก็มาตินโอเดกาครับมาตินโอเดกาเนี่ยก็นาทีแล้วก็ยิงประตูได้นะครับ ตัวรุก3ตัวก็เป็นตัวเดิมนะครับมาตินเนลลี่กาเบรียล เฆซุสแล้วก็บุกโยซาก้านะครับ มาดูทางฝั่งทีมเยือนไบรตันกันบ้างครับใช้ประตูเป็นสติลครับกองหลังลุยส์ดังยืนคู่กับโควิลครับแบ็กซ้ายเป็นเอสตูมยานครับแบ็กขวาเป็นปาร์คกาโกบ กองกลางครับไคเซโดยืนคู่กับแม็กอลิสเตอร์ครับ ตัวรุก3ตัวครับมีเอนซิโซครับตัวรุกฝั่งซ้ายเป็นมิโตมะครับตัวรุกฝั่งขวาเป็น เบอร์นาร์นเต้ครับ และมีหน้าเป้าเป็นเฟอร์กูสันครับ เรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่บาดเจ็บของทั้ง2ทีมกันบ้างครับ ฝั่งอาร์เซนอลนี่เป็นกองหลังทั้งหมดเลยนะครับมีโตมิยาสึครับเอเนนี่ซาลิบาแล้วก็ซินเซนโก ส่วนไบรตันเนี่ยมีอดัมลาลาน่า ซาเมนโตแลมตี้โมเดอร์เวลแมนแล้วก็โซรีมัสนี่ต้องลุ้นฟิตอีกทีนะครับผมว่าจะลงสนามได้หรือเปล่า รายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้ง2ทีมก็จะประมาณนี้นะครับ ฝั่งอาร์เซนอลดูดีกว่าฝั่งไบรตันทีมเยือนนะครับผม มาดูอันดับตารางคะแนนปัจจุบันบ้างครับแมนซิตี้ครับอันดับที่1ครับแข่งไปทั้งหมด34นัดมี82แต้มครับ นำอาร์เซนอลอยู่1แต้มครับอาร์เซนอลอันดับ2แข่งไป35นัดมี81แต้ม ส่วนไบรตันครับทีมอันดับที่8ครับแข่งไปทั้งหมด33นัดมี55แต้มครับ ตามหลังโซนพื้นที่ฟุตบอลยุโรปอยู่7แต้มนะครับผม เรามาดูราคาที่เปิดกันตอนนี้ก่อนนะครับ ราคาที่เปิดมาเป็น ราคาครึ่งลูกครับตอนนี้ไหลไปฝั่งเจ้าบ้านอาร์เซนอลต่อเป็นครึ่งควบลูกไปแล้วนะครับ ราคาครึ่งควบลูกที่เจอกันมาครับ นัดนี้ครับเสมอกับไบรตันไป1-1ส่วนนัดนี้ครับอาร์เซนอลเปิดบ้านเอาชนะไปได้2-0แล้วก็ นัดนี้ครับอาร์เซนอลเปิดบ้านแพ้กับไบรตันไป3-1ราคาครึ่งลูกควบเนี่ยมีทั้งหมด3นัดนะครับ10นัดหลังสุดเนี่ย เป็นอาร์เซนอล ชนะไป1ครับแพ้ไป1แล้วก็เสมอกันไป1 มาดู 10 นัดหลังสุดของอาร์เซนอลกันบ้างครับราคาครึ่งควบลูกครับ ครึ่งควบลูกครับ มีอยู่2นัดนะครับผมนัดนี้ครับเสมอกับเวสต์แฮมไป2-2แล้วก็นัดนี้ครับอาร์เซนอลเปิดบ้านเอาชนะเชลซีไปได้3-1ก็เสมอ1ชนะ1นะครับผม มาดูทางฝั่งของไบรตันครับ10นัดหลังสุดราคาครึ่งควบลูก ราคาครึ่งควบลูกมีอยู่นัดเดียวนะครับ10นัดหลังสุดเนี่ย เป็นเปิดบ้านเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดไป3-3เรามาดูราคาสูงต่ำกันบ้างครับ ราคาสูงต่ำเปิดมาที่2ลูกครึ่งควบ3ตอนนี้ไหลไปเป็น3ลูกครึ่ง3ลูกควบแล้วนะครับผม มาดูผลงาน10นัดหลังสุดที่เจอกันมาครับ สูงไป4ครับเจ้าไป1ต่ำไป5ส่วนอาร์เซนอลครับ10นัดหลังสุดครับสูงไปถึง8เลยนะครับต่ำแค่2ถือว่าสูงพอสมควรเลยครับสำหรับอาร์เซนอล ส่วนฝั่งไบรตันครับไบรตันก็สูงพอๆกันเลยนะครับสูงไป7เลยครับต่ำแค่3ราคาครึ่งลูกเนี่ยของอาร์เซนอล5นัดหลังเนี่ยทำเงินไปได้3ครับเสียไป2ส่วนไบรตันเนี่ยทำเงินได้3เสียไป2เหมือนกันครับ ส่วนสกอร์สูงต่ำครับฝั่งอาร์เซนอล5นัดหลังสุดเนี่ยสกอร์สูง3เนี่ยสูงไป2ครับ เจ้าไป2แล้วก็ต่ำไป1ส่วนไบรตันครับสูงไป2ครับเจ้าไป2ต่ำไป1เหมือนกัน ดูจากสถิติและก็ผลงานในช่วงหลังของทั้ง2ทีมเนี่ย อาร์เซนอลดูจะเป็นต่อกว่าอยู่พอสมควรนะครับ ทั้งผลงานตัวผู้เล่นแล้วก็ได้เล่นในบ้านด้วยครับส่วนทีมเยือนไบรตันเนี่ยฟอร์มเริ่มแกว่งครับนัดล่าสุดนี้เปิดบ้านแพ้กับเอเวอร์ตันทีมท้ายตารางไปถึง5-1แล้วนัดนี้ต้องมาเจอทีมที่กำลังต้องการ3แต้มเพื่อลุ้นแชมป์อย่างอาร์เซนอล นัดที่แล้วไปเยือนนิวคาสเซิลมาก็บุกไปชนะมา2-0นัดนี้น่าจะมั่นใจมากๆครับ อาร์เซนอลต้องการชนะ และเก็บ3แต้มเท่านั้นนะครับผมถ้าเสมอหรือว่าแพ้ขึ้นมานี่แทบจะหมดโอกาสลุ้นแชมป์ไปได้เลย ราคาที่เปิดมาเป็นเจ้าบ้านอาร์เซนอลต่อครึ่งลูกควบเนี่ย อำพลคนดูบอลขอฟันธงไปที่เจ้าบ้านอาร์เซนอลนะครับ ยิงอย่างน้อย1ลูกยืนพื้นครับรอลุ้นลูกที่2ถ้าหากนักลงทุนท่านไหนครับต้องการทีเด็ดเพิ่มเติมหรือว่าบอลสเต็ปเนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งให้ในไลน์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังครับอำพลคนดูบอล ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ